เรียนมวลสมาชิก lions ทุกคนเราจะให้ความช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสอย่างมากมาย และตามสถิติแล้วในปีบริหารที่ผ่านมาเราได้ช่วยเหลือผู้คนมากกว่า 250 ล้านคน และดูตามสถิติแล้วเรามีแนวโน้มที่จะสามารถช่วยเหลือบุคคลต่างๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่เราทำทางด้านมนุษยธรรม เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งในเด็ก สิ่งแวดล้อม เบาหวาน ผู้หิวโหย การมองเห็นเยาวชน แม้กระทั่งผู้ที่ประสบพิบัติภัยทางธรรมชาติ นับวันแล้วความต้องการความช่วยเหลือของเขาเริ่มทวีคูณเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือว่า ให้การช่วยเหลือเขามากยิ่งขึ้น หรือลดความต้องการความช่วยเหลือต่างๆนั้นให้ลดลง แต่ประเด็นหลังนั้นคงจะเป็นไปได้ยาก เนื่องจากว่าโลกเราได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมและนวัตกรรมต่างๆ แน่นอนที่สุดเลยจะต้องมีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ และได้รับผลกระทบเหล่านั้น แต่มวลสมาชิก lions เป็นผู้ที่โชคดีที่ได้รับผลประโยชน์ และได้รับโอกาสจากการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆ เหล่านั้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราเองควรที่จะหาแนวร่วมเพิ่มมากขึ้น หาเวลาและให้ทรัพยากรเกี่ยวกับทางด้านความช่วยเหลือ ให้กลุ่มคนเหล่านั้นได้มีความเข้มแข็ง และสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้มาเป็นผู้ที่สามารถร่วมเป็นผู้ที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเพิ่มจำนวนสมาชิก เพื่อที่จะทำให้เราได้มีโอกาสในการที่จะช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง หลายคนพูดถึงเรื่องการเพิ่มสมาชิก จะนึกถึงภาระและปัญหาที่จะตามมาทันที เขาเองจะต้องตามไป support ตามไปดูแล ตามไปให้ข้อมูลสมาชิกใหม่เหล่านั้น หลายคนเกรงว่าเมื่อเชิญเพื่อนคนหนึ่งเข้ามาเป็นสมาชิก lions แล้ว อาจจะทำให้เขาเสียความรู้สึกเสียเพื่อน เนื่องจากว่าสิ่งที่เขาได้สัมผัส สิ่งที่เขาได้เจออาจจะไม่ได้เป็นตามในสิ่งที่เขาต้องการ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เป็นเพียงแค่เราตัดสินและตัดเขาเข้าสู่การที่จะให้เขาเองเข้ามาเป็นสมาชิก lions เพื่อที่จะได้มีโอกาสช่วยเหลือบุคคลต่างๆ ได้มากขึ้นเท่านั้นเอง ที่จริงแล้วการตัดสินว่าจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมควรให้เป็นสิทธิและวิจารณญาณของพวกเขาเองจะดีกว่า เพียงแต่ว่าเรากลั่นกรองบุคคลที่ไม่ได้สร้างความเสื่อมเสีย เป็นบุคคลที่มีจิตอาสาพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ และเป็นบุคคลที่มีศักยภาพที่ดีที่จะพร้อมช่วยเหลือบุคคลอื่นทั่วไปเท่านั้นเอง เพราะงั้นเชิญชวนเพื่อนสมาชิก lions นะครับ มีบุคคลมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา และรูปแบบของความต้องการนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ทุกปี ดังนั้นเราเองจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเพิ่มจำนวนสมาชิก เพื่อที่จะเติมเต็มในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นถ้าท่านเองมีเพื่อนหรือมีใครที่อยู่รอบข้างท่าน แล้วคิดว่าเขาเองพร้อมที่จะเป็นสมาชิกแล้ว เชิญชวนเข้ามาร่วมกันเพื่อที่เราจะได้กลายเป็นผู้ให้ เราจะได้เป็นผู้ให้บริการที่ดีต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มีเจตนาดีเพื่อที่จะช่วยเหลือบุคคลต่างๆ เหล่านั้น ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สวัสดีครับ